ส่วนเทศบาลเมืองมหาสารคามก็ได้นำชาวชุมชนร่วมกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับตามโครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโรคไข้เลือดออกประจำปี
ครับ
2557 ครับ ที่ศาลาวัดศรีสวัสดิ์ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้เป็นประธานเปิดการรณรงค์ควบคุมโรคไข้เลือดออกนะครับโดยนำผู้บริหารของเทศบาลเมืองมหาสารคามและชาวชุมชนศรีสวัสดิ์ร่วมกันกำจัดลูกน้ำยุงลายตามโครงการชุมชนปลอดภัยห่างไกลโรคไข้เลือดออกนะครับประจำปี 2557 ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยโรงพยาบาลมหาสารคามสถานศึกษาอสมชุมชนและก็ภาคีเครือข่ายร่วมกันดำเนินงานตามโครงการดังกล่าว ซึ่งทางท่านนายกเทศมนตรีก็บอกว่าในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกต้องหมั่นทำความสะอาดโดยรอบบริเวณบ้านปิดฝาภาชนะกักเก็บน้ำให้มิดชิดคว่ำกระป๋องกะลาไม่ให้มีน้ำขังปล่อยปลากินลูกน้ำยุงลายในเขตแอ่งในแอ่งน้ำใช้นะครับ ปัญหาไข้เลือดออกก็จะบรรเทาเบาบางลงได้ไม่ยากซึ่งทางเทศบาลเมืองมหาสารคามก็ได้ให้อสมออกสำรวจลูกน้ำยุงลายทุกครัวเรือนหากบ้านหลังใดไม่พบลูกน้ำยุงลายนะครับอสมก็จะมีการปักธงสีเขียวไว้เพื่อแสดงว่าบ้านนี้ปลอดลูกน้ำยุงลายนะครับ
ครับเพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างฤดูฝนด้วยนะครับมีน้ำขังหลายพื้นที่ก็ต้องระวังด้วยนะครับอาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วยนะครับ
ครับ